สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาพบมาพ้อกันกับช่องอีสานลานดินนะครับ มื้อนี้ก็มีภารกิจนะครับ ส่งลูกนกนะครับ นกฝึกแล้วนี่แหละครับ บ่อ่อนนกพร้อมพ่อฝึกแล้วนี่นะครับ ไปให้อาจารย์อยู่ทาง รู้สึกว่าบ้านพะไลนะครับ บ้านพะไล ทางเข้าปากทางบ้านพะไลนะครับ ตำบลหัวทะเล โคราชนะครับ เป็นอาจารย์วันชัยนะครับ ลาวว่าอยากได้นกที่พอฝึก หรือว่านกฝึกแล้วนะครับ นกฝึกแล้วบ่มีแล้ว บัดนี้ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาว่าลาวอยากเอาไปเฮ็ดสายพันธุ์นำ หาได้ผสมนะครับ ก็เลยมาเสนอให้ลาวฟังนะครับ ว่ามีนกตัวหนึ่งที่พอฝึกแล้วล่ะ อาจารย์ชายน้ำส่งมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกชินจัง ลูกสาวพริกหวานนะครับ ลูกชายชินจังนะครับ แม่เป็นลูกสาวพริกหวานนะครับ อาจารย์ชายน้ำได้ส่งมาซ่อมให้ผมนะ <laughs> คือผมไปยืมลูกสาวพริกหวานไปนะครับ บัดนี้อาจารย์ชายน้ำก็ได้มาให้มาผมมาสี่โตนะครับ ให้ผมมาสี่โต บัดทีนี้มันเป็นนกแม่หมด ชายน้ำก็เลยส่งตัวนี้มาให้นะครับ บัดนี้ผมก็เลยบ่มีตัวให้ลาวนะครับ ลาวว่าลาวอยากได้สายที่ดีๆจักหน่อย แล้วก็พอได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ว่าซั่น หาได้ผสมว่าซั่น ผมก็เลยว่า เออ ของชายน้ำนี่ก็ดี บัดนี้ชายน้ำบวกพริกหวานนะครับ ชายน้ำบวกลูกสาวพริกหวาน ก็น่าจะเป็นรวมสองสายดังนะครับ สองสายโตที่มันดีนะครับ พริกหวานก็อาจจะบ่เป็นนกดังนะครับ แต่ว่าก็ได้ถ้วยรางวัลสามสี่ถ้วยนะครับ เป็นนกใช้ในสนามจริง เป็นนกหมานนะครับ ส่วนชินจังนี่สิเป็นนกลีลาดีโดดเด่นนะครับ แต่ว่าลูกเขาก็จักสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้นะครับ สิออกแบบใดก็บ่รู้ นกบ่ทันได้ฝึกนะครับเนาะ ชื่อเฟซของลาวนี่ ชื่อเฟซของลาวนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งนะครับ คันผู้ใดสิติดตามเบิ่งว่านกตัวนี้เป็นจั่งใดนะครับ มันเล่นแบบใดเนาะ คือสิเอาไป มันสิคือบ่นอนี่ ชื่อเฟซของลาวนี่ เดี๋ยวผมสิแปะไว้ให้เบิ่งนะครับ ชื่อสมัยรักกลางนะครับ แต่ว่าโปรไฟล์ก็เป็นโปรไฟล์ล็อก ก็ลองแอดเราไปเบิ่งครับก็ลองทักไปติดตาม ถามข่าวแล้วเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ถ่ายนะครับเดี๋ยวนี่นะครับเสร็จแล้วครับ ก็ลองแอดเราไปเบิ่งนะครับแล้วก็ไปติดตามเบิ่ง แต่ว่าเราเนี่ยบ่เคยเล่นนกดินนะครับบ่เคยเล่นนกดินผมก็เลยว่าคันจั่งซั้นก็ให้ทักมาถามผมเรื่อยๆนะครับขั้นตอนการฝึก นะครับที่แรกก็เฮ็ดให้มันเชื่องก่อนนะครับนกตัวนี้อยู่กับชายน้ำ จะแคะจักหน่อยนะครับบัดนี้ผมมาฮอดผมก็มาเฮ็ดให้มันคุ้นหน่อยนึงนะครับคุ้นมาแต่ว่าห้องบ่ทันเริ่มฝึกนะครับ คันสมมุติว่ามันคุ้นมันเชื่องนะครับเขาก็เริ่มฝึกลงดินอยู่บ้านนะครับลงดินอยู่บ้านเอาชานนี่ไปตั้งซะก่อนเอาชานแบบนี้ไปตั้งเลยนะครับตั้งแล้วก็ซุ่มครอบไว้ ให้มันเล่นอยู่เทิงชานซะก่อนที่แรกอย่าเพิ่มไปแตะต้องหยังมันนะครับ คันมันอาบน้ำอาบหยังแล้วมันก็นอนอยู่ชานล่ะเนาะมันก็สิเริ่มเล่นเริ่มหยังคันมันบ่เล่นก็ฮอดขนแห้งก็เอาขึ้นนะครับ เฮ็ดจังซี่ทุกมื้อทุกมื้อจนก็มันเริ่มเล่นในชานนะครับเริ่มเล่นในชานมันก็ไล่ลงดิน พอไล่ลงดินแล้วก็ เฮ็ดแบบนั้นอยู่ทุกมื้อทุกมื้อนะครับมันก็สิเริ่มขันเริ่มหยังไปบัดนี้พอมันเริ่มขันเริ่มนั่นอยู่ดินก็เฮาก็เริ่มเอานกเข้าไปใกล้มันนะครับเอานกพะเนียดเจ้าของนี่ล่ะเอาไปไว้ห่างๆให้มันเหลียวเห็นให้มันคู่มันหยังใส่กันนะครับที่แรกมันก็ได้ยืนเหลียวเบิ่งเขาบ่รู้จักว่ามันหยังนะครับ หลังจากต่อจากหันไปมันก็สิเริ่มเฮียกเริ่มคู่เหลียวเห็นเขาก็สิเริ่มคู่ใส่ ขั้นตอนต่อไปก็คือเฮ็ดให้มันหวงนะครับบัดนี้เอาเข้าไปใกล้ให้มันหวงให้มัน ได้คู่อยู่ในลานของมันเองนะครับให้สร้างความ หวง หวงแค้วเจ้าของนะครับงามนะครับนกตัวนี้งามตัวใหญ่ดี นะครับ ใหญ่ดี ลูกพริกหวานใหญ่ใหญ่สายพริกหวานนี่ไงสิหายากอยู่นะครับ ส่วนหลายสายพริกหวานสิตัวน้อยๆนะครับเนาะอันนี้มันไปผสมชิ้นจังแล้ว อยู่น้ำจานใช้น้ำก็จะเป็นนกแขะจักหน่อยครับนกตัวเนี้ยเพิ่นจะแขะจักหน่อยใช้น้ำว่าผมเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะพี่ลินว่าซั่นว่า แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเฮาแหละครับนกมันคันสมมุติว่าเฮาเฮ็ดให้มันคุ้นเคยให้มัน นะครับเห็นบ่ให้มันคุ้นเคยให้มันรู้สึกว่าเฮาบ่ได้เป็นอันตรายนะครับเฮาบ่ได้เป็นอันตรายต่อมันนะครับ เขาก็สิเริ่มเล่นเริ่มนั่นไปนะครับ สำหรับ อาจารย์หลายท่านโทรมานะครับว่า นก ลูกป้อนหรือว่านกเล่นคนเขาฝึกแบบใดนะครับ มันก็มีขั้นตอนการฝึกนะครับ ขั้นตอนการฝึกนกบางตัวนี่เหลียวเห็นเจ้าของจังเล่น อันนั้นแห่งดีครับอยู่ป่านี่เหลียวเห็นเจ้าของจังเล่นนี่แห่งดีครับเขาล่อให้มันเลยล่อเลยล่ออยู่ป่านี่เป็นนางให้มันขันอยู่หั่นละ เอาไปเอามามันเดี๋ยวมันก็หูจักนกป่านกหยังเอง พอนกป่ามาเขาก็ลบบ่ล่ะเขาก็ลบปั๊บลงไป ผ่าคุ้มหัวเจ้าของไว้ ผิวอ้อยให้มันเล่นกับนกป่าพอนกป่าลงมาเขาก็เฝ้าไล่ออกนะครับเฝ้าไล่ออกให้มันล่อไปเอามา นี่เป็นขั้นตอนที่ผมฝึกในวินนะครับแบบเดียวกันเลยนะครับ เอาเพื่อเป็นการเสียเวลาครับรถเพิ่นก็โทรมาแล้วว่าสิได้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจับลงเลยดีก่อนนะครับ โอ้ยบักลาบักคำขออนุญาตอาจารย์ชัยน้ำนะครับขออนุญาตส่งต่อนะครับส่งต่อไปให้เพิ่นอยู่โคราช เพราะว่าเพิ่นอยากได้สายพันธุ์นะครับอยากได้สายพันธุ์ สิเอาเป็นนกสายพันธุ์นะครับ ผมก็บ่มีโตให้นะครับ พวกลูก พริกหวานนี่ก็บ่ทันพอสิแบ่งจักโตนะครับก็มีทอมบอยนะครับทอมบอยพ่อแบ่งก็หมู่ก็คือทอมบอยแต่ว่ามันมีคนจองแล้วนะครับทอมบอย พอผมสิแบ่งเป็นนกต่อไปเลยนะครับนกกำลังสิได้ออกป่าแล้ว ค่าตีประโดเลยบ่ได้ออก อย่าเฮ็ดให้เขาตกใจเจ้าของนะครับคันเขาได้ตื่นแล้วเขาจำหน้าดีดีเด้ นกนี่คันตื่นเฮาแล้วจำหน้านะครับ ความจำเขาดีดีเด้ โอ้ยขนแตกเลย ขนแตกโพบนึง ตัวนี้ผมบ่รู้ว่าเป็นลูกป้อนหรือบ่นะครับแต่ว่าก็สิ เป็นลูกป้อนกับป้อนแชะล่ะครับตัวนี้ <laughs> ป้อนกับป้อนแชะล่ะ มันแฉะนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิมีขั้นตอนสำคัญนะครับของการฝึกนกนะครับก่อนสิออกป่าให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ บ่ได้ใส่น้ำนะครับเด้อตัวนี้ เอาไปลูกไปอยู่น้ำพอใหม่เด้อ ซื้อผู้รับนี่คือ อาจารย์วันชัยนะครับอาจารย์วันชัย ซื้อผู้รับคือวันชัยนะครับ ผู้ใดเห็น เทปกาวผมเนาะบัดนี้เนาะเอาไปถิ่มไว้ใส่ลำมื้อเช้านี่คือติดแบะแปะอยู่นี่ แตก <laughs> โอ้ยเดี๋ยวตอนมาตอดคน <laughs> เป็นบ้าแล้วครับช่วงนี้เรียนประโดหลาย ชิ้นจังนี่ยังงูว่างั้นผมเดี๋ยวผมบ่ได้เบิ่งแต่ว่า แกสิมีใบนะครับมีใบมือเกิดของอาจารย์ชัยน้ำนะครับ เดี๋ยวก็สิแปะไปให้น้ำนะครับเนาะ สิฝากไปให้น้ำ ชัยน้ำก็แก้วมาให้เลยเพราะว่านกไปอยู่ไสใบก็สิอยู่หั่นนะครับ เป็นการรับประกันว่าเป็นนกของอาจารย์ชัยน้ำเพาะนะครับเป็นสายพันธุ์นั่นสายพันธุ์นี้นะครับของเรานะครับ แล้วก็ สิได้การันตีให้ผู้เพิ่นเอาไป ได้มั่นใจนำว่าได้นกพ่อนั่นแม่นี่แท้นะครับ ใบการันตี พร้อมประมาณนั้นสินะครับ ห่วงขาสีม่วงนะครับ เดี๋ยวผมหาเบิ่งใบให้แล้วจักบาทกันกับแป๊บหนึ่ง ครับผม นี่คือใบประวัตินกนะครับไข่ นกเขาใหญ่ชายน้ำนะครับ นกเขาใหญ่ค่าย ชายน้ำนกเขาใหญ่สุรินทร์นะครับ เป็นชินจัง 34นะครับ ชินจัง34ห่วงม่วง ชายน้ำขีดชินจัง34นะครับ ไม่ได้ตรวจเพศนะครับแต่ว่าเป็นเพศผู้นะครับไม่ได้ตรวจเพศแต่ว่าเบิ่งเราเป็นเพศผู้นะครับ ส่งวันที่25มีนานะครับที่อาจารย์ส่งมาให้ผม นกเกิดวันที่22 เมษายน 67นะครับนกขวบแน่แล้วนะครับ จังใดกะ ของเพิ่นนะครับก็ส่งให้เพิ่นนำกันเลย <coughs> การฝึกนกนะครับการฝึกนกเขา อย่าใจห้อนนะครับ <laughs> เฮาอย่าข้ามขั้นตอนนะครับนกบ่คือกันนะครับนกแต่ละตัวบ่คือกันแต่ว่าเฮาป้องกันไว้เฮาเฮ็ด รัดกุมไว้มันจะได้ 100% ก่อนนะครับ จักนก ตัวหนึ่งของผมนี่ เป็น ลูกเซเว่นนะครับแม่สามกกนะครับน้องบักสีหมอกน้องบัก คำคุ้นของอาจารย์สุกันนะครับ น้องบัก อีหยังของอาจารย์ในสั่งอยู่ ย่างตลาดนี่ครับ หมูชุดพีเก่งทุกโตนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่ สิ เพิ่นเบิ่งเราเป็นนกแม่นะผมบอกให้เพิ่นไปนะครับเป็นนกแม่ผมก็เลยเอาขึ้นขอเปลี่ยนขึ้นกันเป็นนกแม่เพอแม่นี่ผมบ่เคยมีบ่ทันมีนะครับ ส่วนหลายนกแม่ผมก็สิได้ขึ้นมาจากพี่น้องเพิ่นนี่แหละครับขอซื้อขึ้นมาจากพี่น้องเพิ่นหรือว่าขอเปลี่ยนขอแบ่งนะครับขอแบ่งขึ้นหรือว่ายืมขึ้นจังซี่แหละครับ ผมเอาขึ้นมากอ่ะผมเบิ่งแล้วมันเป็นนกเถิกนะครับ ผมก็เลยเอามาปรุงเอาใหม่นะครับเนื่องจากมันถึงนกเถิกตีหลายรอบคือจังอีทอมบอยนะครับ มานั่นแล้วบัดนี้ผมเฮ็ดแล้วบัดนี้เอาให้อาจารย์ได้ให้อาจารย์จ้อยไปฝึกให้อาจารย์จ้อยก็บ่ทันได้เก่งนะครับผมว่ามันละสิเอาไปเลยแล้วก็ไปพักไว้โดนสว่าสิออก ผมปั๊มไปแต่อยู่บ้านแล้วผมสอบแต่อยู่บ้านแล้วให้หวงทีหวงหยัง บัดนี้โดนเติบเล่าออกไปบัดนี้ เป็นว่ามันสิ 4-5 เดือนพุ่นติ <laughs> จังเอาออกไปพอเราออกไปนกมันก็กลายเป็นนกบ้านไปแล้วครับนกป่าลงมามันก็บ่เฮ็ดหยังมันก็บ่คู่ มันก็คือยังย่านเขานี่แหละครับ บัดนี้ผมก็เลยมาปรุงเอาใหม่ เนี่ยเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับว่ามันเป็นจังไดจดคู่จดหยังบ่ประมาณนี้แหละครับจดคู่สู่ดี นะครับ ขั้นตอนอย่าลืมนะครับขั้นตอนการฝึกอย่าใจฮ้อนนะครับสำคัญอย่าใจฮ้อนมีหยังไงโทรมาปรึกษานะครับเนาะ นกออกจากผมรับประกันทุกตัวนะครับบ่ว่าจะเป็น เป็นสายพันธุ์ผมหรือบ่เป็นสายพันธุ์ผมก็สร้างว่าถ้าออกจากผมผมจะรับประกันให้จังของอาจารย์ชัยน้ำผมก็รับประกันให้นะครับ บ่ว่าแม่นว่านกเถิกบ่แม่นนกผมก็เลยนะครับเนาะ แล้ว มื้อนี้ก็มื้อวานนี้ครับมื้อวานนี้ผมส่งนกไปตัวนึงพร้อมกับรับนกตัวนึงนะครับเป็นนกของอาจารย์ทางชลบุรี ฝากมา ฝึกให้นะครับเป็น พริกหวาน สามกก นะครับเบอร์25นะครับไอ้เบอร์29เบอร์29ผมให้น้องไปฝึกอยู่บ้านนี่ส่งข่าวอยู่ว่าบ่เป็นผลบางไหนพอผมบ่ได้เฝ้าเพราะอายุบ้านพ่อนะครับ แล้วก็มื้อนี้รู้สึกว่ามีของอาจารย์อีหยังเนาะชื่อเรา เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ เราส่งมาให้นะครับเราส่งมาให้ผม ให้ฝึกให้อีกตัวนึงนะครับเป็นผมรับฝึกเยอะนี่ลูกพริกหวานน่ะ2ตัวนะครับเนาะ ลูกพริกหวาน2ตัวผมเบิ่งกันภาษาอังกฤษนะครับ เกียรติศักดิ์นะครับอาจารย์เกียรติศักดิ์กันเบิ่งบ่ดีก็เดี๋ยวว่ากิตติศักดิ์นะครับอาจารย์เกียรติศักดิ์นะครับ รู้สึกว่านกตัวนี้มาจากน้องบุญมากนะครับ น้องบุญมากน่าจะเป็นน้องบุญมากล่ะในเกียรติศักดิ์อีหลี อาจารย์เกียรติศักดิ์นะครับ เราส่งมาให้ผมฝึกให้นะครับ ส่งมาให้ฝึกให้ กะ รับฝึกนะครับนกผมเองผมรับฝึกนะครับแต่ว่านก สายอื่นก็ต้องทำใจจักหน่อยพอผมเคยฝึกแบบพันหลักแล้วมันนั่นเป็นอีหลีพอเฮาบ่รู้ว่าสายพันธุ์ของเพิ่นแต่ละสายพันธุ์นี่ มันอาจจะใช้การทักษะการฝึกบ่คือกันนะครับ สายของผมผมก็ฝึกแบบของผมจังซี่มันก็จังได้นะครับ คือบ่จำเป็นต้องว่าสิฝึกแบบผมเสมอไปหรือว่าฝึกแบบเพิ่นเสมอไปเฮาเบิ่งที่นกเป็นหลักนะครับ เอา เพื่อบ่เป็นการเว้าหลายใหญ่ห้างกับรถที่โทรมาตามก่อนเดี๋ยวผมสิลงลิงก์ ลงไอ้ คลิปที่ผม เฮ็ดฝึกนกนะครับขั้นตอนสำคัญอีหลีมันเป็นจังไดให้ฟังนะครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปตกปลาโดดอกมื้อนี้เบิ่งส่งไปหาคลิปมาต่อไทยให้จังไรอยู่ ครับ นก สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เป็นอยู่ในขั้นตอนฝึกบ้านนะครับ แต่ตัวนั้นพร้อมออกป่าครับผมพร้อมออกป่า นะครับแต่นกจะออกป่าทุกตัวนะครับ จะมีขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าขั้นตอนอะไร ทุกตัว จะต้องผ่านขั้นตอนนี้นะครับ จะเอาออกป่าเลยถึงจะ 100% นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับผม ครับเป็นขั้นตอนการฝึกจิตใจครับผม นกทุกตัวนะครับ ต้องฝึกจิตใจนะครับให้รู้สึกหวงที่นะครับ หวงลานตัวเอง นะครับ บางตัวก็คูบางตัวก็ยังไม่กล้าคูนะครับ แต่ยังไม่ให้ตีนะครับถ้าตีแพ้ในลานนี่เป็นเรื่องครับเป็นเรื่อง ต้องอย่าให้ตีนะครับอย่าเพิ่งให้ตีแต่ถ้าตัวไหน ฝึกแบบนี้บ่อยๆเริ่มให้ตีได้เลยครับ จดให้ครูนะครับจดให้ครูตัวนี้ยังไม่ครูครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไป ตัวนี้พร้อมออกป่าครับผมตัวนี้จะพร้อมออกป่าแล้ว ตัวนี้พร้อมออกป่าแล้วไอ้นี่เคยเป็นตัวเมียมาก่อนนะครับ ตัวนี้เคยเป็นตัวเมียมาก่อน เหตุผลที่บอกเคยเป็นตัวเมียเข้าไปผสมครับ เป็นเซเว่นสามก๊กนะครับ เซเว่นมาดามเอนะครับ สายนี้จะชอบตีโดยเฉพาะ ถ้าไม่ผ่านขั้นตอนนี้ผมแนะนำไม่ออกป่านะครับอย่าออกป่าต้องให้รู้สึกหวงลานดินก่อนตัวนี้นี่ผมเคยให้อาจารย์ ก็โอ้ย เคยให้อาจารย์จ่อย เฮ้ยเดี๋ยวเด็กน้อยกูจะออกนก เคยให้อาจารย์จ่อยเอาไปฝึกออกป่านะครับตอนนั้นผมฝึกขั้นตอนนี้ไปเรียบร้อยอาจารย์จ่อยก็เอาไปแล้วก็แกพักไปนานนะครับ นกมันลืมหวงลานนะฮะ ผลปรากฏว่าอาจารย์จ่อยนะครับเอาออกไป นกลงไม่คูครับไม่คู คือนกลงรอบแรกปกติมันต้องไล่ก่อนนะครับ นกเทียม มาเทียมต้นเทียมนะครับ มาเถียง ถ้าเถียงนานก็ลองไล่ออกดูแล้วให้มันดึงมาใหม่นะครับ ดึงมาใหม่แล้วก็ อีกสักพักมันพอมันดึงกลับมาได้ถ้ามันลงก็ไล่ออกอีกครับ แล้วนกมันจะรู้สึกหวงลานนะครับ นี่ ตกใจเลย ตกใจเลยตกใจเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะกลัวเปล่า กลัวไหมกลัวไหม ตัวนี้เอาบ่อยแล้วครับ เริ่มบ่อยแล้วเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้แล้ว นี่ ถ้าไม่ผ่านขั้นตอนนี้อย่าออกป่านะครับ ต่อไปมันก็จะมีขั้นตอนการเอาเฉลยให้ตีนะครับ ส่วนตัวที่ผมเอามาเทียบนี่เป็นลูกขั้นเทพนะครับขั้นเทพกับแม่พอใจนะครับชุดสุดท้ายก่อนแม่พอใจจะตายนะครับ ลีลายังไม่ออกครับตอนนี้นกเด็ก นะครับตัวนี้เป็นข้อผสมครับผม เป็นซุปเปอร์สตาร์ กับ ตัวเมียเป็น ตัวนี้ยืมอาจารย์พามานะครับ คู่เกิดไอเพชร คู่เกิดไอเพชรนะครับเอามายังตื่นๆยังระแวงอยู่ ยัง อยู่ในขั้นเทียบคู่ครับ รอให้พร้อม ตัวเมียคู่อ่างเกือบตลอดนะครับ ยืมอาจารย์พามาผสมเอาสายเก็บสายพันธุ์ไว้กับ ซุปตานะครับ เดี๋ยวจะได้ส่งลูกกลับไปให้อาจารย์พาด้วยนะครับ นกที่พร้อมนะครับนกที่พร้อมเวลาดึงออกจากกันมันจะเรียกนะครับ มันจะเรียกจากครู ถ้ามันยังไม่เรียกตาม ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ ออกปากก็ยังไม่ 100% แต่ถ้าเราดึงออกมาเมื่อไหร่ที่มันเรียกตามครูตามนี่ใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยว รอบหน้าดูขั้นตอนต่อไปครับ